มาดูสกูปปี้ไอทำ3ล้อนะครับคันนี้ก็ ลูกค้านะครับจะไปให้คุณแม่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะเป็นสกูปปี้ไอนะครับทำเป็นรถ 3 ล้อ ด้านหลังเป็นเพลาอิสระนะครับ สามารถเลี้ยว บนทางเรียบได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นการใช้เพลาอิสระนะครับ มีเฟืองดอกจอกอยู่ตรงกลางนะครับ ขึ้นซี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ดุมเรียบร้อยแล้วหน้าปงหน้าแปลนเรียบร้อยแล้ว เหลือในส่วนของการทำสเตอร์นะครับ เพื่อมาคล้องกับสเตอร์หลัง แล้วก็ตัวนี้จะมีการสร้างสวิงอาร์มเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ใส่โช้คเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นโช้ค2ตัวเป็นโช้คคู่นะครับ เพราะว่ามันจะต้องรับแรงในส่วนของด้านบน แล้วก็ลงมากระจายน้ำหนักไปยังสวิงอาร์มทั้งสองฝั่ง เพื่อให้ตัวชุดยึดเพลานะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออโต้นะครับ รถออโต้ ค่าทำจะอยู่ที่ 16,500 นะครับ พิกัดทำอยู่ที่อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา สังเกตตัวรถนะครับ ตัวรถเนี่ยด้านหลัง ส่วนของเพลาเนี่ยมันจะยืดออกไปนะครับ อันนี้ถูกจำกัดพื้นที่เนื่องจาก มันไม่สามารถเข้ามาอยู่ด้านในได้นะครับ ถ้าเข้ามาอยู่ด้านในเนี่ยที่เห็นของต่างประเทศนะครับ อันนั้นจะเป็นเพลาที่ไปชนนะครับ เป็นเพลาที่ไปชนส่วนของตัวเพลาขับนะครับ อันตัวนั้นจะไม่ใช่เพลาอิสระนะครับ จะเป็นเพลาขับแค่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งอ่ะจะเป็นล้อฟรีตามเท่านั้นนะครับ แต่อันนี้มันเป็นเพลาอิสระทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น การเปรียบเทียบและความแตกต่างเนี่ยจะต้องลงลึกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เหลือในส่วนของการสร้างสวิงอาร์มนะครับ ออกแบบสวิงอาร์มทำสเตอร์นะครับ เราก็จะพยายามรีบทำให้เสร็จให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเอามาทิ้งไว้นานแล้วนะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างออกแบบแล้วก็รอในส่วนของการขึ้นซี่ขึ้นดุมอะไรพวกนี้จะค่อนข้างรอนานนะครับ เพราะว่าต้องไปทิ้งไว้ที่ร้านมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ